สวัสดีค่ะ ทุกคน ต้องใช้ครีมกันแดดไหมใช้เพราะอะไร ประเทศไทยมีจะร้อน ร้อนน้อย ร้อนมาก ร้อนจัด แล้วก็ร้อนโคตรๆนะคะ บอกได้เลยค่ะว่านะคะ เราผลิตครีมกันแดดมาจงใจเพื่อป้องกันแสงแดดให้คุณ แต่สิ่งที่แอลลิสนะคะ ได้มาคือความที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่มันคือโคตรโชคดี สิ่งหนึ่งคือครีมกันแดดอะไรไม่รู้ แต้มสิวสิวยุบนะคะ ใช้ไปเรื่อยหน้าขาวกระจ่างใสขึ้น ใช้ไปเรื่อยรูขุมขนเล็กลง แม่เจ้า เพราะฉะนั้นมันได้มากกว่าครีมกันแดด คุณนะคะ ทาครีมกันแดดแล้วลงแป้ง หรือไม่ลงแป้งก็ได้ หน้าคุณจะเนียนกริบ แล้วยิ่งเจอน้ำเจอเหงื่อหน้าคุณจะรู้สึกฉ่ำเบาตลอดเวลา นี่ตั้งแต่เช้าพี่ยังไม่ได้เติมอะไรเลยนะคะ โอเค ลองมาเติมให้ดูนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าครีมกันแดดทั่วๆไปก็คือมีค่า พี เอฟ ห้าสิบ บวกๆอยู่เป็นปกติธรรมชาติของค่า พี เอฟ อยู่แล้วใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยเห็นไหมทาไปปุ๊บซึมเลยนะคะ ซึมไปในผิวเลย แล้วก็เกลี่ยง่าย สามารถทาซ้ำระหว่างวันได้ แค่นี้กลิ่นหอมแบบชื่นใจนะคะ ราคาโคตรจับต้องได้ สองร้อยเก้าสิบ บาทแม่เจ้าจัดส่งฟรีด้วยนะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรี นี่คือนะคะ เป็นหลอดแบบนี้ ส่วนเป็นตลับแบบนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทจัดส่งฟรีด้วยนะคะ ใครที่สนใจทักมาได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ขายดีมากถึงมากที่สุดนะคะ เนี่ย ทาซ้ำระหว่างวันได้ แล้วคุณจะรู้สึกเลยว่า เฮ้ย หน้าฉันไม่ ไม่เหนอะหนะ ไม่เหนียว ไม่อะไร ไม่วอก ไม่อะไรเลยนะคะ ไม่เทานะคะ ทาไปแล้วมันก็ซึมเข้าไปในผิวแบบนี้เลย พี่ใช้มาประมาณหกเดือนแล้วนะคะ รู้เลยว่ารูขุมขนเล็กลงนะคะ แล้วก็แต้มสิวสิวฝ่อเลยนะคะ ตื่นเช้ามาสิวจะฝ่อ ค่อยๆฝ่อไปเรื่อยๆ จนไม่ทิ้งร่องรอยการเป็นหนอง การเป็นแผลเป็นให้คุณเลย คือมันฝ่อไปเลยนะคะ ส่วนมากพี่ชอบเป็นแถวนี้นะคะ มันฝ่อไปแล้วนะคะ โอเค ฝากไว้ด้วยกับครีมกันแดดแอลลิส ซึ่งเป็นน้องใหม่ที่นะคะกำลังมาแรงในท้องตลาด เพราะฉะนั้นใครที่ได้ใช้แล้วจะต้องติดใจหนึ่งคือบอกเลยเลยว่ากลิ่นหอมอ่อนๆ สองพี่คะมันเกลี่ยง่าย พี่คะทำไมมันดีจัง พี่คะทำไมมันติดหน้าจัง บอกได้เลยค่ะ ว่าใครที่ใช้แล้วจะต้องติดใจ ใช้แบบทดลองไปก่อน แล้วคุณจะต้องบอกว่าพี่คะรอบนี้ขอเป็นแบบหลอดนะคะ เพราะอันนี้ห้ากรัมเอง มันหมดเร็วนะคะ โอเค ฝากไว้ด้วยกับครีมกันแดดแอลิสนะคะ สวยจริง ใช้ง่ายด้วย โอเค ไปแล้วค่ะ